น้ำหนาว-นานามาแล้วจ้า อย่าลืมกดติดตามหนูด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้พี่น้ำหนาวจะมาเล่านิทานเรื่อง Hello Kitty เล่นสนามเด็กเล่นกับเพื่อนๆให้ฟังค่ะ เชิญรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มี Hello Kitty ตัวหนึ่ง เล่นสนามเด็กเล่นกับเพื่อนๆ Hello Kitty เราไปเล่นสนามเด็กเล่นกันไหมดีดีดี แปซามารุพี่อยากไปเล่นสนามเด็กเล่นเมโลดี้ หนูอยากไปเล่นสนามเด็กเล่นได้เลยน้อง แดเนียลเราอยากไปเล่นสนามเด็กเล่น ได้เลยเคโลปี้ เฮ้มิมมี่ไปด้วย บิงโกกับแดเนียลกับเมโลดี้ก็เล่นสไลเดอร์สีน้ำเงิน แล้วเมโลดี้กับเคโลปี้ก็เล่นชิงช้าสีเหลือง เคโลปี้ผลักชิงช้าให้เมโลดี้ ส่วนบัคบันนี่ก็นั่งดู ส่วนเฮลโลคิตตี้กับแป๊สมารุก็เล่นม้าหมุนสีแดง เฮลโลคิตตี้กับแป๊สมารุก็เล่นสนามเด็กเล่นด้วยกัน <laughs> ค่ำแล้วได้เวลากลับบ้านแล้ว พี่เรากลับบ้านเถอะเรากลัวงูเงี้ยวเขี้ยวขอ โอเค เรากลับบ้านกันเถอะ แป๊สมารุพี่ต้องกลับบ้านแล้วเดี๋ยวแม่เป็นห่วงแทบแย่บิงโกฉันต้องกลับบ้านเหมือนกัน เดี๋ยวพ่อคงเป็นห่วงแทบแย่ คินามอนต้องกลับบ้านเหมือนกันเดี๋ยวแม่ไปห่วงแทบแย่ เมโลดี้ต้องกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวพ่อคงไปห่วงแทบแย่ มิมมี่ก็ต้องกลับบ้านเหมือนกัน เดี๋ยวแม่คงเป็นห่วงแทบแย่ ปัสมารุต้องกลับบ้านเหมือนกัน แดเนียลก็ต้องกลับบ้านเหมือนกันเคโลปี้กลับแล้ว เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันไหมคะ น้องๆเคยแบ่งของเล่นให้เพื่อนหรือเปล่าเรามีสนามเด็กเล่นเยอะแยะเราต้องแบ่งกันเล่น ห้ามแย่งกัน ถ้าไม่อย่างนั้นเพื่อนก็ไม่เล่นด้วย สำหรับคลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบาย